ฝนลงเม็ดอะ ไปเข้าบ้านไป ไป ไปอ่ะว้ายไหนแม่ดูดิ ไปห้ามออกห้ามออกหยอด หยอดครับ หยอดครับไป ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะกัน ไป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  ไปเข้าบ้านเร็วฝนลงเม็ดแล้วเร็วอุ้ยอะไรเนี่ย
นี่เป็นเหตุการณ์วันหนึ่งหลังจากที่เลิกงานแล้วก็กลับบ้านมานะคะ ปกติเนี่ยจะถ่ายคลิปให้ดูแต่ตอนช่วงเช้าๆนะคะ
หยอดหยอด
วันนี้ลองมาดูช่วงเลิกงานตอนเย็นนะคะ แล้ววันนี้นะคะพอเลิกงานเนี่ยฝนก็ลงเม็ดโปรยๆลงมานะคะ แล้วเนี่ยพอน้องๆเห็นผู้กองกลับบ้านเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ วิ่งตามกันนะคะ
โอ้ใครบ้างเนี่ยเต็มเลยการมะยมการมะยมอยู่นี่เองอ่ะไปเข้าบ้านฝนลงเม็ดเร็วเปียกกันหมดละ มามามานี่มานี่แม่เทอาหารไว้ตรงนี้ เร็วมา มาเร็วเร็วมามา เข้ามาเร็วเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเร็ว ก่อนเลยโอ้อยู่ในนี้ก่อนนะคะ จะเข้าบ้านยังไงเนี่ย ฮะไป
เข้าบ้านมาเนี่ยก็เชิญแก๊งของแม่แคมป์เนี่ยให้เข้ามาอยู่ในโรงรถได้นะคะ
ไปยาเบิร์ดเดย์
เพราะว่าฝนมันตกนะคะ แล้วก็เนี่ยพยายามจะเรียกเขาเข้ามา เพราะว่าน้องลูกบวชเนี่ยจะอยู่ในกรงเวลาที่ผู้กองเอารถเข้าออกนะคะ แล้วพอ
เอาแมวทำไมนั่งตากฝนแล้วลูก
ช่วงเย็นเนี่ยก็
การกล้วยชบาแก้ว
พอค่ำแล้วเนี่ยยุงมาก็จะให้น้องลูกบวชเนี่ยนอนในกรงนะคะ ซึ่งมีมุ้งลวดกันยุงนะคะ มาดูน้องแมวกันบ้าง ก็จะวุ่นวายกันทั้งน้องหมาน้องแมวแล้วนะคะตอนนี้คือฝนเนี่ยโปรยๆเม็ดลงมาแล้วนะคะ
เค้กเดี๋ยวแพ้ อ้าวไปไปไปเข้าไปเบิร์ดเดย์เข้าเลย เอาเค้กเข้าเบิร์ดเดย์เข้า
ก็เลยอยากให้น้องๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านกัน แต่ด้วยความที่เขาดีใจเห็นเรากลับบ้านมาเนี่ย เขาก็เลยมาออกันที่ประตูแบบนี้นะคะ ทั้งที่ฝนเนี่ยลงเม็ดแล้วอยากให้
นี่
เขาเข้าไปจะได้ไม่เปียกฝนนะคะ
มาเร็วชบาแก้ว
โดยเฉพาะน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วเนี่ยก็ค่อนข้างซนเหมือนเดิมแหละนะคะ แล้วก็ข้างบนนั้นคือพ่อหนุ่มทองหยอด
ลงไงมาหาแม่เร็วลงทางนั้นไม่ได้ ลงไม่ได้ลงไม่ได้มันสูงเห็นไหมลงไม่ได้ลงดีๆ มาหาทางลงดีๆมาหาแม่เร็วๆเมียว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 หาแม่เร็ว เร็วลงมาไปเข้าบ้านเร็วฝนเล็บหรอแค่มายมฝนเล็บอยู่เหรอไปไปไปเดินเข้าบ้านไป มาลุกลุก
เลิกงานกลับมาเนี่ยบ้านก็จะรกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เนี่ย จะต้องประมาณตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก6โมงเย็นเนี่ยซึ่งเป็นวันที่พายุเข้านะคะ บ้านฟ้าก็จะครึ้มๆไปหน่อยนะคะ ก็รีบปิดประตูทีละประตูนะคะ ประตูที่1ก็ถูกปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆต้อนน้องๆเนี่ยกลับเข้ามาในบ้านนะคะ เพราะว่ายิ่งมืดลงเนี่ยยุงก็จะเริ่มมานะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนเนี่ยดูแล้วยุงไม่เยอะนะคะ ยุงมีน้อยตัวหรือว่าไม่มีเนี่ยก็จะปล่อยให้เขานั่งอยู่ประมาณสักทุ่ม2ทุ่มเลยนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกบ้านเวลาที่พลบค่ำแบบนี้จะลมพัดเย็นสบายนะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งน้องนำเงินนะคะ ก็ชอบนั่งจุดเดิมของเขานะคะ ที่ประจำแล้วก็ค่อยๆเรียกน้องๆเข้าบ้าน เวลาที่ตัวผู้กองเข้ามาในบ้านเนี่ยน้องๆก็จะวิ่งตามเข้ามา ก็จะมีตัวที่ดื้อๆบางตัวนะคะเนี่ยโดยเฉพาะน้องชบาแก้วเนี่ย ไม่ยอมเข้าบ้านชอบอยู่นอกบ้านนะคะ เรียกยังไงก็ไม่มาในขณะที่พี่ๆเนี่ยเรียกแล้วมาง่ายประตูก็ถูกปิดลงนะคะ เพื่อป้องกันยุงเข้ามาในบ้าน ตัวนี้คือน้องอเจ้านะคะ คงจะคิดถึงกันมาก น้องอเจ้าลูกของลูกสาวของแม่สายรุ้งนะคะ ตาสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นแมวลายทักซิโดแบบนี้นะคะ แมวลายเนี้ยที่บ้านเราจะมี2ตัว อีกตัวหนึ่งเป็นน้องเปียกปูน น้องอเจ้าเนี่ยจะหางตรงหางยาว ส่วนน้องเปียกปูนเนี่ยจะหางกุดๆนะคะ แล้วก็เนี่ยเริ่มทยอยเข้า บางตัวเนี่ยก็วิ่งออกก็มีนะคะ แต่ว่าพอในที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องเก็บทุกตัวเข้ามาอยู่ในบ้านหมดนะคะ ทุกอย่างจะถูกเก็บเข้ามาในบ้าน ก็จะเห็นว่ายังออกันอยู่ที่ประตู ยังไม่แยกย้ายไปตรงไหนนะคะ แล้วพอมาจุดเนี้ยน้องวาเลนไทน์เนี่ยตอนนี้กำลังรักษาเรื่องโรคขนร่วงที่น้องเป็นอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็จะให้ดูเนี่ย ของเล่นที่พี่น้องเนี่ยส่งมาบางท่านเนี่ยมานั่งประกอบให้ที่บ้านเลยนะคะ วันเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะเห็นว่า เขาของเล่นเหล่านี้จะสู้กับปริมาณน้องแมวที่มีเยอะมากๆไม่ได้นะคะ แล้วก็นอกจากดูแลน้องหมาแล้วเนี่ยก็ต้องเก็บ ดูแลน้องแมวแล้วนะคะ ก็มาดูน้องหมากันบ้างนะคะ ก็จะมีเนี่ยเขาจะมีที่นอนประจำอาจจะดูขาดกระลุ่งกระลิ่งหน่อย เพราะว่าเอาผ้าดีๆมาปูให้นอนเนี่ยระหว่างที่นอนเนี่ยนะคะ งานอดิเรกของเขาก็คือนั่งแทะผ้าปูที่นอนอะไรทั้งหลายของเขาเนี่ยนะคะ ก็จุยกันอยู่ แล้วก็ กรงนี้เป็นกรงของน้องแฮร์รี่กับน้องรอน น้องรอนเนี่ยบางวันเนี่ยเขาไม่ยอมเข้านอน เขาจะเป็นยามคอยเฝ้าบ้านให้ แต่วันเนี้ยเขาเข้ามาเองนะคะ ทุกๆตัวเนี่ยจะกระโดดเข้ามาในกรงเองเพื่อเข้านอนนะคะ เพราะว่า
มะลิยังเดินอะไรอยู่มะลิ
ถ้าวันไหนฝนตกเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยยุงเยอะมากๆนะคะยุงเนี่ยตอมหึงเลยล่ะแล้วนะคะ
มะลิยังเดินตากฝนอยู่เลยมะลิ มะลิ
แล้วก็ยากันยุงหรืออะไรก็แล้วแต่เอาไม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเก็บน้องๆเข้าไปในมุ้งลวด ส่วนน้องลูกบวชเนี่ยผู้กองก็เลยมีหน้าที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ได้น้องลูกบวชมาตั้งแต่วันที่บวชพระโลมาเขาก็จะอยู่ได้แค่ในโรงรถเท่านั้นนะคะ เพราะว่ายังไม่ถูกกับน้องตัวอื่นเคยปล่อยแล้วโดนรุมนะคะ แล้วก็พอเนี่ยผู้กองมีหน้าที่เพิ่มก็คือต้องพาเขาใส่สายจูงไปอึไปฉี่นอกบ้านนะคะ เช้ากับเย็นนะคะ แล้วดูความก่างของน้องลูกบวชนะคะ จากที่มีเจ้าของมาแล้วเนี่ยก็คือตัวผู้กองเนี่ยคงจะต้องเป็นเจ้าของเขาต่อไป เขาก็จะทำตัวก่างกับแก๊งของแม่แคมป์นะคะ
ไปทางอื่นแล้วเอา ไป อุ้ยตายแล้วไปพูดอะไรไม่ค่ะหยุดเลยหยุดเลยไป ความไร้กาจ อ่ะลุมเลยไหม เดี๋ยวให้เขาลุมเลยนะ พอแล้วลูกบวชก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บครับ พอแล้วลูกพอแล้วลูกทำไมก้าวร้าวอย่างเงี้ย เออไปมาเอาอ่ะหนูจะทำอะไรทำ เร็วๆฉี่
ได้เห็นฤทธิ์เดชของน้องลูกบวชกันแล้วนะคะ น้องลูกบวชหรือว่าน้องก๊อบแก๊ปผู้กองก็เรียก2ชื่อเลยนะคะ ก็อดีตเป็นหมาที่น่าสงสารตอนที่เก็บมาตอนนี้เป็นหมาก้าวร้าวไปแล้วนะคะ แล้วก็เกเรมาก ถ้าปล่อยไปเนี่ยผู้กองคิดว่าสู้ฝูงของแม่แคมป์ไม่ได้หรอกนะคะ แต่แม่แคมป์เนี่ย ลูกๆของแม่แคมป์เขาก็อยู่กันอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว ในบริเวณหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เนี่ยน้องลูกบวชเป็นแบบนี้เลยนะคะ เกเรมาก
ไปเร็ว ไปทางนี้มาทางนี้ไปไป มามา ไป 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 ไปเลยเข้าไป
พอทำธุระอะไรของเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้ามาในบ้านนะคะ
ไปเลย ไป เข้า ไปเลย
เดินเข้าบ้านเอง แล้วพอมืดเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เกือบทุ่มแล้ว ผู้กองก็จะป้อนยาเขา ยาที่คุณหมอให้มาเนี่ยยังต้องกินเช้าเย็นเช้าละหลายๆเม็ดเลยนะคะ แล้วก็เย็นนึงเนี่ยเย็นเนี่ยก็หลายๆเม็ดเป็นยาบำรุงเลือดบำรุงขน แล้วก็ กระตุ้นภูมิทั้งหลายสำหรับที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสุขภาพทรุดโทรมแย่มากนะคะ ตอนนี้หลายวันผ่านไปแล้วนะคะ น้องก็ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็ที่ได้มาอีกอย่างหนึ่ง คือพอมีเจ้าของใหม่เนี่ยก็ก้าวร้าวแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีลงคลิปไปทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก็ไม่มีใครติดต่อมาเลยนะคะ ก็คิดว่าเขาอาจจะถูกทิ้งก็ได้นะคะ เพราะว่า1แก่หรือว่าอาจจะมีนิสัยที่ไม่พึงประสงค์ที่เจ้าของเดิมเขาไม่ชอบ แล้วก็เลยถูกเอามาปล่อยนะคะ ก็หยอดตาให้เขาด้วยนะคะ แล้วนี่เป็นอาหารที่พี่น้องเนี่ยอาหารเปียกที่แฟนคลับของน้องลูกบวชเนี่ยส่งมาให้น้องลูกบวชโดยเฉพาะเลยนะคะ ผู้กองก็จะให้เขาเช้า1ซองเย็น1ซองนะคะ แล้วก็เป็นการหลอกล่อให้เข้าไปในกรงแล้วก็ปิดกรงนะคะ เขาก็นอนอยู่ในนั้นเงียบจนเช้าก็ถึงจะมาปล่อยกันแบบนี้นะคะ แล้วส่วนฝูงของแม่แคมป์เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยผู้กองเปิดประตูไว้แบบนี้เลยนะคะ ก็แค่ล็อกรถแล้วก็ ผู้กองก็ปล่อยเลย ถ้าสมมติว่าฝนตกหนักๆเนี่ยถ้าเขาอยากเข้ามาในโรงรถมานอนใต้รถหรือว่าในโรงรถเนี่ยสามารถทำได้เลยนะคะ เพราะน้องลูกบวชเนี่ยอยู่ในกรง แล้วก็น้องคัพเค้กกับน้องเบิร์ดเดย์เนี่ยนอนในบ้าน แล้วก็น้องตัวอื่นเนี่ยก็จะนอนในกรงที่ผู้กองพาเขาเข้านอนไปแล้วนะคะ เนี่ยพอเข้านอนไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นห่วงอีกว่าจะหิวข้าวไหม จะหิวน้ำไหม ต้องเอาน้ำเอาอาหารมาส่งกันอีกนะคะ แล้วเนี่ยอย่างน้องแฮร์รี่กับน้องรอนเนี่ย น้องแฮร์รี่เนี่ยปกติเขาไม่ถูกกับใครเลย แล้วก็ไม่มีใครนอนกับเขาหรอก แต่วันนี้น้องรอนเขาไม่รู้ยังไงโดดเข้ามาในกรงเนี้ย แล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะกัน ก็ต้องมาแบ่งชามข้าวเนี่ย ชามอาหารเนี่ยเป็น2ชาม เพราะว่าให้ชามเดียวเนี่ยก็ทะเลาะกันฮื่อๆกันอยู่นั่นน่ะนะคะ
อ่ะ พอใจยังเอานอน นอนเลยอ้าวไม่ถูกกันอีก พอ ไปแล้วนะ นอนนะ
นอกจากฝูงนั้นแล้วเนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งคือน้องไซโยก น้องไซโยกเนี่ยผู้กองไม่สามารถแตะเนื้อต้องตัวเขาได้เลยนะคะเนี่ยพอเดินมาใกล้ลุกหนีนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่ผู้กองสามารถทำได้ก็คือเขาชอบนอนมุมนี้วันที่ฝนตกนะคะ จะนอนมุมนี้ แต่วันที่ฝนไม่ตกเนี่ยจะไปนอนตรงศาลพระภูมิ ก็ต้องมาปูผ้าให้เขา แล้วก็จะฉีดด้วยยากันยุงแบบตะไคร้นะคะ แล้วบางวันเนี่ยถ้ายุงเยอะมากจริงๆเนี่ยก็ต้องจุดยากันยุงช่วยด้วยนะคะ เพราะว่ายุงเยอะจริงๆในวันที่ฝนตกเนี่ยตอมหึ่มเป็น พันๆตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องทำได้ที่สุดเท่านี้ เพราะว่าเขาไม่ให้จับตอนที่ย้ายบ้านมาอยู่บ้านหลังนี้ผู้กองต้องไปขอยาซึมคุณหมอให้เขาหลับ แล้วก็อุ้มเขามานะคะสำหรับน้องไซโยก พอเสร็จเรื่องน้องหมาแล้วเนี่ยก็มาเก็บน้องแมวในส่วนที่ดื้อๆยังไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ พอผู้กองจะเข้าแล้วเนี่ยทีนี้เขาจะเข้าจริงๆแล้ว และส่วนที่เข้าไปแล้วเนี่ยถ้าผู้กองยังไม่ล้มตัวนอนหรือว่ายังไม่มาทำกิจกรรมในบ้านเนี่ยเขาก็จะนั่งออที่ประตูเพื่อรอผู้กองอยู่แบบนั้นนะคะเนี่ยส่วนแม่สายรุ้งเนี่ยก็มีที่นอนสบายแล้ว แล้วแม่สายรุ้งเนี่ยผู้กองคิดว่าน่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งดูขนแล้วก็ดูลักษณะแล้วเนี่ยสุขภาพ แย่ลงนะคะ ก็กำลังคิดว่าอาจจะจ้างเจ้าที่โรงพยาบาลเนี่ยมาจับเขาไปตรวจแล้วมาดูผลกันอีกทีนึงว่าถ้ารักษาได้ก็จะรักษาแต่ว่าถ้าหากคุณหมอพูดในทำนองที่ว่า หนึ่งเขาเป็นแมวที่แก่แล้วด้วยนะคะ ถ้าหากรักษาแล้วจะต้องยืดเยื้อไปอยู่ที่โรงพยาบาลนานๆเนี่ยผู้กองจะปล่อยให้เขาอยู่ที่บ้านแล้วก็จากไปที่บ้านนะคะ ว่า3ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้กองคิดว่าผู้กองดูแลเขาดีที่สุดแล้ว และได้กินอิ่มนอนอุ่นได้นอนหลับอย่างปลอดภัยไม่ต้องกลัวภัยอันตรายเหมือนที่ผ่านมานะคะ จากที่ผู้กองไปดักจับเขามาเนี่ย แล้วส่วนตัวนี้นะคะ ทางซ้ายมือคือแม่มณี ทางขวามือคือพ่อปลาดุก จะเห็นว่าเนี่ยเขาค่อยๆขยับมาใกล้ผู้กองมากขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว แล้วก็มาแสวงหาผ้าอุ่นๆเนี่ยไว้นอนกอดนอนนะคะ เวลาในคืนที่ฝนตกแบบนี้นะคะ ผู้กองเนี่ยยอมเหนื่อยกับการซักผ้าให้น้องๆนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วว่าเนี่ยพอปูผ้าปุ๊บเนี่ยน้องๆเลือกที่จะนอนบนผ้ามากกว่าที่พื้น ยกเว้นน้องก้านมะยมนะคะ น้องก้านมะยมเนี่ยชอบนอนกับพื้นชอบนอนกับพื้นกระเบื้องที่เย็นๆนะคะ เวลาที่ปูผ้าให้นอนเนี่ยไม่สนใจ ก็เป็นลักษณะนิสัยของน้องแมวบางตัวนะคะ ก็ต้องขอโทษนะคะ เมื่อวานเนี้ยทำคลิปไม่ทันจริงๆนะคะ มันมีเรื่องงานด้วย แล้วก็ ไม่สามารถทำได้ทันจริงๆ แต่ต่อไปนี้จะพยายามทำให้ทันนะคะ จะได้ดูน้องๆกันได้ทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกความคิดเห็น ทุกการติดตาม หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมว หรือว่าอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้ง แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจร แล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ